เครือขอฮอบ่นี่ เขาเรียกอันเครือขอฮอ อันภาษาภาคกลางเขาเอิ้นเครือหยังฮะ บอระเพ็ดเนาะ มันนั่น มันยึดพื้นอยู่นี่บ่นี่ มันกำลังขึ้นยอด เบิ่งมันพันไปพุ้น พุ้นมัน พุ้นมันพันไปพุ้น เอ้ย มันสิบ่พันนั่นหลอดไฟสายไฟไปบ่พุ้น อุ้ย
ออกมาเอาอันนั้น มาต่ออันซิงค์ล้างถ้วยให้แม่แน่ อ๋อ มันสั่งมานี่ มันสั่งไอ้นี่มา
เพิ่นได้ดีใจ เพิ่นว่าลูกเพิ่นโอนเงินมาให้
อยู่ข้างศาลาเขาปิดแล้วบ่ อยู่ตรงนู้นเขาปิดแล้วบ่ โอ้ เขาไปตั้งอยู่วัดเนาะ ที่มันแคบ
ลมพัดนะ ลมพัดมันเลยดูเหมือนสิ่งมีชีวิต ลมพัดมันเลยดูเหมือนเป็นตัวอะไรที่แบบไต่อยู่บนสายไฟนะ
ห่อหยังห่อหยังเดี๋ยวบัด เอาบุญเบิกบ้าน
นี่ไง มันเลยดูเหมือนมีสิ่งมีชีวิตนะ ตรงนู้นน่ะ เอ้า นี่ เออ นู่น
แต่ตัวไหนของแม่นะ ตัวนี้บ่ แม่จ๋า ตัวคือบ่มา มีคนอยู่ร้านแล้วก็บ่อยู่ผู้เดียวบ่
เราเข้าสิไปนับเลยน่ะ
นี่เพิ่นอยู่อุบลเพิ่นเนาะ
ครูบาลูกบ่แม่นเณร
โอ้ครูบานี่เพิ่นเป็นครูบาเลย
เพิ่นเป็นครูบาแล้วเพิ่นเป็นพระแล้วเพิ่นเป็นหลวงพี่แล้ว
พร้อมพระเดน เพิ่นเกิดพร้อมพระเดนพระเดนเป็นบ่าวแล้ว
โอ้หาเรียนมันอยู่ไสเพิ่น
ผู้นี้เพิ่นบวช
ไปมอไซค์
พระเดนกับบวชที่การเพิ่นซิกไปเฮ็ดซ่อมมอเตอร์ไซค์ ผู้นี้เพิ่นบ่ซิกเพิ่นพร้อมกัน พร้อมกันกับพระเดน
นกใช่ไหมนุ่น นกใช่ไหมคะนั่นทุกคนเห็นยังเห็นนกปะ
สิมาคัดเลือกมาอยู่
นู่น
คัดเลือกบ่ได้คัดเด้
ผู้ใด
เดน
แม่นี่มามันไปพระมันไปซ่าไป
ไปแล้ว <laughs> ไปไกลอ่ะ
ย่านไปที่ไปหาย่านตกน้ำ เสียรถจอยอยู่
อยากจะไปดูว่าวได้ยินแต่เสียงวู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 ไม่รู้อยู่ไหน รู้สึกเพลียนะวันนี้เพลียมาก ถ่ายออกมีแต่น้ำมีแต่น้ำ
ใช่ก็ไปอยู่น้ำมุตมาก็ไปอยู่น้ำหมู่หลายกว่า หามรถสิได้แห่แน่ร้อยนึงอยู่ข้าง
เหมือนมันยืดออกยืดเข้าเลยเนาะ เหมือนแบบเหมือนกับว่ามันยืดออกยืดเข้ายืดไปยืดมาเหมือนตัวอะไรเหมือนมีชีวิตอะเนี่ย แต่มันไม่ใช่นั่นนะมันเป็นบอระเพ็ดอะเป็นเครือขอฮอด้วย
สี่คนจักคนมาก
เหมือนมันยื่นตัวออกไปได้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นมันยืด เหมือนมันยืดตัวออกไปเหมือนมันจะไปเกาะเลย
ไป
อืม
ไป
แต่เขา โฆษณามันโฆษณาป้า มันแน่อยู่
หนู อย่าปีน
ไม่มีหัวด้วยอันนี้มีหัวด้วยมีปากด้วยอ้าปากค่ะ
นี่เขานั่งเลย
จำอยู่สักวันเด้อ
เด็กเข้าอันนั้นของมาให้แม่ ต่อให้แม่เนี่ย
หลังว่า
หนูอย่าไปปีน โอ้ ยเป็นกรรมการของเพิ่น
เป็นโคบา
หนูอย่าไปปีนมันจะตกนั่น
คุยกันมันเห็น นอนรับคืนนึงแล้ว
มาบ้านบ่นี่ นอนอยู่ไสนี่คือมีหลังคานี่ บ่ บ่ว่านี่มุ่นเพิ่นมาบ่มาเล่นน้ำเพิ่นบ่
บ่แม่นเณรแล้ว เพิ่นเป็นครูบา
บ่ ก้อยปลาบ่ เออ กินข้าวซะก่อน เมื่อค่ำที่ซั่น เฮ็ดได้หยัง เฮ็ดจั่งใดกินละบาด